สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ยังอยู่ในสวนของลุงสุขอยู่นะคะ ดอกที่เห็นอยู่นี่เป็นดอกพวงครามอะค่ะ ต้นนี้นะคะปลูกไว้ใกล้ๆกับต้นสัตบรรณนะคะ ด้วยลักษณะของพวงคราม จะเป็นไม้เถาเนื้อแข็งนะคะ แล้วก็จะเป็นพุ่มสูงหรือเป็นไม้เถายาวนะคะ หากเราปลูกไว้ก็เมื่อมีอายุนานๆหลายปีนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องมีไม้ค้ำยันช่วยนะคะ แต่การปลูกในพื้นดินที่กว้างๆนะคะ เลยปลูกไว้ใกล้กับต้นไม้ใหญ่เผื่อจะได้อาศัยต้นไม้ใหญ่นะคะ เป็นที่ช่วยค้ำยันนะคะ เคยเห็นบางสถานที่นะคะ ปลูกพวงครามไว้เป็นซุ้มประดับอะค่ะสำหรับนั่งเล่นพักผ่อนเวลาออกดอกก็สะพรั่งไปทั้งต้นสวยงามสะดุดใจไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ แต่เสียดายมากเลยค่ะ ที่ครั้งนั้นไม่มีเวลาเลยไม่ได้เก็บภาพแห่งความประทับใจมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เอาไว้รอดูต้นนี้ค่ะ ถ้าโตเต็มที่ออกดอกมากๆจะเก็บรวบรวม มาฝากเพื่อนๆให้ได้ดูกันแน่นอนนะคะ ไหนๆก็พูดกันมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ ก็คุยถึงลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของพวงครามกันเลยนะคะ เป็นเกร็ดความรู้ในการที่เราจะปลูกพวงครามเพื่อที่ ไว้ดูแลรับบำรุงรักษากันนะคะ พวงครามมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะคะ ชื่อว่าช่อม่วงนะคะ มีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกากลาง จากปานามาถึงเม็กซิโก แล้วก็หมู่เกาะเวสต์อินดีสนะคะ มาไกลเชียวละค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าพวงครามเป็นจำพวกไม้เถาเนื้อแข็งนะคะ ถ้าปล่อยให้เป็นทรงพุ่มก็จะสูงประมาณ 4 เมตร ถ้าเป็นเถาเลื้อยก็สามารถสูงถึง 12 เมตรเลยทีเดียวนะคะ เปลือกแล้วก็เถาจะมีสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เถาก็จะแตกกิ่งได้มากเลยนะคะ มาในเรื่องของใบนะคะ ใบก็จะแทงออกเป็นใบเดี่ยวอะค่ะ เรียงเป็นคู่ตามปลายกิ่งนะคะ กว้างประมาณ 8-10 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ยาวประมาณ 15-20 เซนติเมตรนะคะ มาในเรื่องของดอกกันบ้างนะคะ ดอกซึ่งเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดนะคะ ออกมาเป็นช่อที่ปลายกิ่งอะค่ะ แต่ละช่อมีดอกประมาณ 10-50 ดอกนะคะ พลวงครามจะออกดอกแล้วก็บานพร้อมกันเต็มช่อนะคะ ดอกค่อนข้างดกค่ะ แล้วก็จะบานทนนานหลายวันมากค่ะ สิ่งนี้ถูกใจมากที่สุดเลยล่ะค่ะ ขณะตอนที่ดอกยังอ่อนนะคะ ตอนตรงกลางยังไม่บานนะคะ กลีบรองดอกจะกางออกก่อนนะคะ จะมีสีเขียวอมขาวค่ะ แล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ เมื่อดอกบานแล้วก็แก่เต็มที่นะคะ ต้องขออภัยนะคะที่กล้องโทรศัพท์รุ่นนี้สีฟ้าแล้วก็สีครามของดอกไม้ก็จะเป็นสีม่วงไปทั้งหมดเลยล่ะค่ะ ถ้าเราต้องการขยายพันธุ์ของพวงครามนะคะ โดยการเพาะเมล็ดนะคะ แต่ที่นิยมกันมากก็คือปักชำกิ่งนะคะ หรือตอนกิ่งอะค่ะ การตอนกิ่งนะคะ สามารถจะให้ดอกเราได้ไวอะค่ะ สำหรับการเพาะเมล็ดอาจจะต้องรอคอยนาน 2-3 ปีเลยทีเดียวนะคะ กว่าจะมีดอกอะค่ะ ข้อดีของการเพาะเมล็ดนะคะ จะได้เถาที่แตกกิ่งจำนวนมาก แล้วก็มีอายุยืน เหมาะสำหรับปลูกทำซุ้มประดับนะคะ ในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะ พวงครามชอบอยู่ในที่กลางแจ้งที่แดดส่องถึงทั้งวันนะคะ ต้องการน้ำปานกลางนะคะ ไม่ชอบที่ที่มีน้ำแฉะนะคะ ความน่ารักอีกข้อหนึ่งของพวงครามก็คือเป็นไม้ที่ไม่มีโรคและก็แมลงรบกวนจนถึงขั้นเสียหายนะคะ เมื่อเรามองเห็นถึงความสวยงาม ความน่ารักของพวงครามแล้วนะคะ เรื่องประโยชน์ก็น่าสนใจค่ะ อย่างเวลาออกดอกก็จะบานพร้อมกันทั้งต้นนะคะ ซึ่งสร้างบรรยากาศให้ดูงดงามชวนฝันกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วยังจะมีสีของดอกที่สวยๆนะคะ ที่สามารถนำเอามาคั้นเอาน้ำสำหรับ ไปทำสีขนมอย่างเช่นขนมช่อม่วงนะคะ สำหรับดอกก็ออกให้เราได้ชื่นชมชวนฝันได้ตลอดทั้งปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหรือบางครั้งก็จะทั้งปีเลยอะค่ะ สรุปแล้ว สุดท้ายก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์พันไม้ที่อยู่ในแปลงปลูกของปตท.นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสวนลุงสุขที่ปลูกต้นไม้ดอกไม้สวยๆไว้เต็มสวนให้ได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ความสวยความงามนะคะ
ได้ชม
มีความสุขในทุกๆวันและในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ